สวัสดีค่ะเด็กๆเจอกันกับ krutik อีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาฝึกอ่านคำที่ผสมด้วยสระอีกันนะคะ แต่ก่อนที่เราจะอ่านนะคะ เราไปฟังเพลงสระอีกันก่อนนะคะ เชิญฟังได้แล้วค่ะ
วันนี้ฉันเห็นชะนี ก็อยู่ที่ต้นจำปี ชะนีเห็นช่างทาสี เดินเข้ามาใกล้ทุกที ชะนีรีบกระโดดหนี รวดเร็วอย่างไม่รอรี แต่ช่างทาสีใจดี ให้กล้วยหนึ่งหวีแก่ชะนี วันนี้ฉันเห็นชะนี ก็อยู่ที่ต้นจำปี ชะนีเห็นช่างทาสี เดินเข้ามาใกล้ทุกที ชะนีรีบกระโดดหนี รวดเร็วอย่างไม่รอรี แต่ช่างทาสีใจดี ให้กล้วยหนึ่งหวีแก่ชะนี วันนี้ฉันเห็นชะนี ก็อยู่ที่ต้นจำปี ชะนีเห็นช่างทาสี เดินเข้ามาใกล้ทุกที ชะนีรีบกระโดดหนี รวดเร็วอย่างไม่รอรี แต่ช่างทาสีใจดี ให้กล้วยหนึ่งหวีแก่ชะนี
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆเพลงสนุกไหมคะ เด็กๆพอจะจับใจความได้ไหมคะว่าคำที่มีสระอีในเพลงมีคำว่าอะไรบ้างคะ อย่างเช่นคำว่าชะนีใช่ไหมคะที่กระโดดไปมา อะไรอีกคะ ทาสีใช่ไหมคะ แล้วมีดอกอะไรอีกคะ ดอกจำปีใช่ไหมคะ ต่อไปนะคะเราก็จะมาฝึกอ่านคำที่ประสมสระอีกันนะคะ เราจะอ่านในหนังสืออ่านเก่งเขียนเก่งหน้า 13 นะคะ ให้เด็กๆเปิดไปที่หน้า 13 นะคะ เดี๋ยวเราจะฝึกอ่านพร้อมกันนะคะ พร้อมกันหรือยังคะคำแรกเลยค่ะ ชออีชี ชออีชี อ่านตามนะคะคำต่อไปค่ะ ตออีตี ตออีตี มออีมี มออีมี อ่านตามครูด้วยนะคะ รออีรี รออีรี สออีสี สออีสี ใครอ่านตามครูบ้างคะ เราจะทบทวนอีกหนึ่งรอบนะคะ ชออีชี ตออีตี มออีมี รออีรี สออีสี ใครอ่านตามครูบ้างคะ ปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ เก่งที่สุดเลยค่ะ ต่อไปก็จะเป็นตัวอย่างคำที่มีสระอีนะคะ สออำสำ ลออีลี สำลี อ่านตามด้วยนะคะ คำต่อไปค่ะ นออานา ทออีที นาที คำต่อไปค่ะ อ่านพร้อมกันนะคะ จออำจำ ปออีปี จำปี ดอเอะกอเด็ก ดออีดี เด็ก ดี ใครอ่านตามคนนั้นเก่งที่สุดเลยนะคะ คำต่อไปค่ะ ชออะชะ นออีนี ชะ นี คำต่อไปค่ะ กออีกี ลออาลา กีลา คำต่อไปค่ะ ผออีผี สอเอือเสือไม้โทเสื้อ ผีเสื้อ คำต่อไปค่ะ ฝออีฝี มออือมือ ฝีมือ ใครอ่านตามคุณครูบ้างคะ ปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ เด็กๆ ได้เรียนรู้คำที่มีสระอีกันแล้วใช่ไหมคะ ใครอ่านได้บ้างเอ่ย อย่าลืมไปฝึกอ่านกันนะคะ ต่อไปเราก็จะมาทำแบบฝึกหัดกันนะคะ เราจะทำแบบฝึกหัดกันในหน้า 14 นะคะ ให้เด็กๆเติมคำที่มีสระอีนะคะ เมื่อเติมเสร็จแล้วให้เด็กๆฝึกอ่านนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้คุณครูก็ขอจบการเรียนการสอนเพียงแค่นี้นะคะ ไว้พบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ